สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่แล้วในช่อง Pro_K Channel นะครับอยู่กับผมนะครับ Pro_K ครับผมวันหนึ่งที่ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์เลเวล 99 นะครับหรือว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์รุ่นพี่ของทางด้าน Dragon Nest Classic นั่นเองนะครับผมโดยวันนี้นะฮะผมจะพามารีวิวเบื้องต้นแล้วกันคือต้องบอกกันว่า skill ที่ผมรีวิวไปในวันนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทางด้านเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก 100% นะครับแต่ว่าก็จะ เอาให้มันใกล้เคียงที่สุดแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปเล่นที่เซิร์ฟเวอร์จีนนะ โดยหลักๆเนี่ย skill มันก็ยังจะเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัว skill อาชีพ Alchemist นะครับผม เข้ามาก็เสียงสองเลย <laughs> นะฮะจะมารีวิว Alchemist กันโดยนะครับผมจะรีวิวตั้งแต่ Academic เลยแล้วกันนะครับตัว Academic เนี่ยนะฮะ skill เนี่ยก็จะ มีอยู่2รูปแบบก็คือปืนผมจะบอกก่อนว่าตัวแว่นเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือจะเป็นทางด้านปืนที่เป็น คาบาร่านะครับผม เป็นตัวคาบาร่านะก็คือเป็นปืนเวทนะครับเนี่ยเป็นปืนเวทแบบนี้แล้วก็จะเป็นปืนนะครับที่เป็นปืนใหญ่นะครับที่ยิงออกมาปิ้ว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 อ่ะผมไม่มีให้รีวิวเหมือนกัน นะครับเพราะตัวนี้ตัวเวทนะครับผมซึ่ง skill เนี่ยนะครับก็หลักๆเลยเนาะก็จะมีทางด้าน Quick Shot ครับตัว Quick Shot เนี่ยก็จะเป็นการยิงออกไป แบบนี้ อ่ะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นปืนก็จะยิงปุ้งปุ้งปุ้งอ่ะแล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็น skill Force Out Air Shot ก็จะเป็นยิงอะไรใช่ไหมเนี่ยก็จะเป็นการงัดเสย แล้วกดยิงนะครับหรือว่า มันน่าจะออกได้เร็วออกได้ช้ากว่านี้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะถัดมาก็จะเป็น skill Napalm Bomb นะครับก็จะเป็นการโยนระเบิดไฟออกแบบนี้ แล้วไฟมันจะไหลไปเรื่อยแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นเซิร์ฟนู้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ไหลเท่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมแต่ว่าก็เป็น skill หนึ่งที่ค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกัน นะครับผมอ่ะอันนี้ก็ไปดึง skill แล้วกันส่วน skill ที่เด็ดนะครับผมมันอยู่ที่ตัว stun grenade นะครับตัว stun grenade เนี่ยนะครับมันจะทำให้ศัตรูติด stun ได้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็อยู่ที่ตามขั้นเลเวลนะว่า stun จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับผมอ่ะ skill รูปแบบ skill แบบนี้ ซึ่งปาไปมันมีโอกาสติด stun นะครับผมแต่ว่ามันน่าจะไม่ stun บอสนะครับเพราะถ้า stun บอสก็โกงเกินนะฮะ แล้วก็มารีวิวนะครับทางด้าน Bubble Bubble นะครับก็จะเป็นยิง ลูกแก้วน้ำออกไปลูก bubble น้ำออกไปนะครับก็ถ้าเป็นศัตรูที่ไม่ใช่ตัวบอสเลยมันจะขังศัตรูอยู่สักวิหนึ่งก็คือมันจะทำให้ เดินไม่ได้นะครับผมอ่ะแล้วก็อีกหนึ่ง skill ครับก็จะเป็นทางด้าน skill Wax ครับ skill Wax เนี่ยก็เป็น skill หากินของทางด้าน Alchemist เลยเอ้ยพูดผิด Academic เลยนะครับผมก็คือมันจะเป็น skill ที่ทำให้บวก movement speed ฝั่งเรานะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูลื่นได้นะครับถ้ากรณีที่เป็น monster ปกตินะครับผมอ่ะก็จะรับ movement speed เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเซิร์ฟคลาสสิกอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วเท่านี้นะ ฮะอ่ะก็เป็น skill ที่ถือว่าเอามาช่วยเรื่อง comp กับบอสด้วยในหลาย ๆ แบบนะก็อย่างตัว C อย่างเงี้ยคุณที่วิ่งไม่ทันเนี่ยให้แว็กวาง ให้แว่นวางแว็กไว้นะครับผมไม่ได้แว่นวางแว็กดิ นะฮะก็จะทำให้เราวิ่งไวขึ้นนะครับมี movement ในการที่จะหลบ skill ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมถัดมาก็จะเป็นทางด้าน Summon Alfredo นะครับก็จะเป็นการเรียกหุ่นออกมานี่ หุ่นหน้าตาก็จะประมาณนี้ดูหน้ามัน <laughs> อ่ะหุ่นเนี่ย ถ้าฝั่งของ Alchemist เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นทางฝั่ง Engineer เนี่ยก็จะใช้หุ่นนะครับหุ่นบวกกับป้อมนะฮะก็ค่อนข้างจะดีเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย damage หลักก็จะมาจากหุ่นนะครับอย่างตัวอาชีพทางด้าน Gear Master ที่เป็นทางด้าน meta ใน patch level 50นะครับผมก็จะใช้ตัว Alfredo แล้วก็จะมี Alfredo Recall ครับก็คือจะเป็นการเรียก Alfredo กลับมาไม่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งไหนนะ เราก็สามารถเรียกหุ่นกลับมาได้นะครับผม ประมาณนี้ อีกหนึ่ง skill นะฮะก็จะเป็น skill ตู้นะครับ skill ตู้ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆโดยเฉพาะ โยนตู้แล้วมันจะได้ของกินนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับแล้วทีเนี้ยในเซิร์ฟนู้นเองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทำเป็น skill บวก2ได้ไหมทำ skill บวก2ได้ตู้มันจะโยนของได้เยอะขึ้นนะครับซึ่งตู้เนี่ย มันจะมีพวกของกินนะก็จะมีพวกบวกเลือดนะครับมีไก่มีแอปเปิลอะไรพวกนี้แต่ว่าของจะไม่เหมือนกับ เซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะก็จะตัด action speed ออกนะหรือไม่แน่ใจว่ามีไหมนะครับผมแต่ว่าที่แน่ๆก็จะมีขวดเพิ่ม damage เนาะก็ทำให้เพื่อนกินและได้ DPS เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม ทีนี้เรามาดู skill ฝั่ง Alchemist กันบ้างนะครับโดยจะขอเริ่มที่ฝั่งซ้ายก่อนนะก็จะเป็น skill ฝั่ง Adept นะครับผมจะสองฝั่งเนี้ยจะเป็นของฝั่ง Adept ทั้งหมดนะครับสองแถวแรกนะโดย skill แรกนะครับจะขอเริ่มที่ทางด้าน Magma Punch ก่อนเลยนะครับก็จะเป็นการต่อยหมัด <laughs> ยังไม่เยกนะครับก็เป็นหมัดระยะสั้นนะครับผมอ่ะนี่เกิดต่อยต่อยปุ๊บ ต่อยปุ๊บ ต่อยนะฮะ แต่ทีเนี้ยนะครับผมตัว buff เนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่การ เป็นแบบนี้นะเพราะว่าไม่รู้ว่าเจาะธาตุเข้าเลยหรือเปล่าแต่ก็คิดว่าอาจจะยังไม่เข้านะครับผมก็เป็น skill ต่อยหมัดออกไปนะครับผมซึ่งมันจะมี combo ก็คือจะเป็นทางด้าน skill Icing Punch นะครับ Icing Punch เนี่ยจะเป็นการกด dash คลิกซ้ายนะฮะเพื่อที่ว่ามันจะเป็นหมัดน้ำแข็งอย่างนี้ ออกมานะครับผม นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันจะมี combo นะครับตัว combo ก็จะเป็นการกด Magma Punch และคลิกซ้ายนะครับก็จะต่อด้วยหมัดน้ำแข็งเลยซึ่ง cooldown มันจะใกล้ๆกันนะครับผม cooldown จะใกล้ๆกันอยู่ที่7กับ6วินะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็น combo อย่างนี้ปุ๊บ นะฮะประมาณนี้อ่ะแล้วก็ตัว Alchemist เนี่ยสิ่งที่มันจะต้องเล่นเลยที่มันจะดูเยอะๆหน่อยก็คือ อันนี้มันจะเป็นระบบการเล่นที่เราต้องใช้ bubble ในการเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละ skill เนี่ย นะครับผมมันจะใช้ bubble เพื่อเพิ่มความแรงและเพิ่มประสิทธิภาพให้อย่างสมมติ skill ตัวที่เป็น Magma Wall นะครับผมตัว Magma Wall เนี่ยนะฮะตัวผลเอฟเฟกเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะแต่ว่ายิ่ง bubble สูงขึ้นเท่าไหร่นะครับ damage ที่ จะแรงขึ้นของ skill เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับผมอ่ะซึ่งการเล่น Alchemist เนี่ยเองเนี่ยคุณจะต้องเลี้ยง bubble ให้เก่งนะครับผมอันดับแรกเลยเพราะว่าถ้าคุณใช้ skill ไหนที่มี bubble เนี่ยมันก็จะเบาไปเลยนะฮะ อ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมรีวิวทางด้าน Magma Wall ให้ดูก่อนแล้วกันนะผม อ่ะตัว Magma Wall นะฮะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมรีวิวให้ดู อ่ะยังมีเดี๋ยววันหนึ่งนะ อ่ะอันนี้ bubble ครบนะครับ bubble ครบก็จะเป็นการสร้าง นี่แล้วก็ระเบิดนี่นะครับผมอ่ะ อันนี้ก็เป็น skill อีกหนึ่ง skill ที่ skill แรงเหมือนกันนะครับสำหรับ Magma Wall นี่นะครับเห็นไหม skill ค่อนข้างดีนะ เนี่ยนะครับก็จะเป็นเสาระเบิดออกมา เก็บ bubble แป๊บนึงนะ โอเค ได้มาละ17 bubble ถัดมาครับก็จะเป็น skill หากินของฝั่งทางด้าน Alchemist ซึ่งเป็น skill ที่แรง มากๆหนึ่ง skill นั่นก็คือ skill Magma Wall Magma Wave นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนมี skill ก่อน Magma Wave อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตอนมี bubble ก่อน นี่นะ ให้ดูตอนไม่มี bubble ก่อน อันนี้ถ้ายิง bubble สูงมันยิงระเบิดนะครับถ้าไม่มี bubble ไม่ครบอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ เผา bubble ปั๊บ อ่ะทีนี้อ่ะมาแล้วนะครับถ้ามัน bubble ไม่ครบนะฮะ bubble ไม่ครบมันจะระเบิดแค่นี้ รวมถึง Magma Wall ด้วยมั้ง น่าจะ Magma Wall แต่ Magma Wall ก็น่าจะน้อย อันนี้เห็นไหมเสาน้อยลงเปล่าวะไม่รู้อะได้นับปะ เนี่ยเห็นนะครับMagma Wall ด้วยเนี่ยเห็นนะ เสาจะน้อยลงนะครับมันจะไม่ค่อยแรง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการมันคุณจะต้องรู้ว่า skill ไหนใช้ bubble แล้วมันแรงนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ นะฮะแต่ว่า passive ตรงนี้ผมว่าคิดว่าไม่น่ามีนะครับผมหรืออาจจะมีไม่รู้จำไม่ได้นะฮะ คุยจบไปยังครับเพิ่งมายัง สกิลแคมป์มูชิเนี่ยอ่ะนี้เรามาดู skill ถัดไปครับก็คือ skill ปาลูกน้ำแข็งก็คือ Icy Mass นะครับก็จะเป็นการปา ลูกน้ำแข็งออกไป อันนี้ปรับเวอร์ชันมานะจริงๆมันจะไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะครับมันจะดูเบากว่านี้หน่อยซึ่งตัวเนี้ยมันจะได้ bubble ด้วยนะมีมาแต่แรกเลย จำไม่ได้เหมือนกันนะครับอ่ะนี่ ก็เป็น skill ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ skill ที่เด็ดนะครับคือ skill Cocktail skill Cocktail เนี่ยนะครับผม ในเวอร์ชันที่พวกคุณกำลังจะเล่นกันคุณต้องเก็บ bubble ด้วยนะน่าจะ10 bubble มั้ง12 bubble มั้งนะครับถึงจะใช้ตัว ค็อกเทลแล้วมันจะได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดนะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะ12 bubble นะมันจะเป็น buff ครับที่จะช่วยเรื่องเพิ่ม stat ให้นะครับ เพิ่ม stat INT ให้แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าที่เซิร์ฟนู้น stat เป็นยังไงผมจำไม่ได้นะต้องขออภัยด้วยแต่รอไว้ดูแบบเข้าแบบ official ทีเดียวแล้วเดี๋ยวผมรีวิวทีเดียวเนี่ย อ่ะก็จะได้ลด cooldown ด้วยซึ่งผมไม่รู้ว่าได้ลด cooldown หรือเปล่าแต่ว่าเหมือนจะได้นะครับผมอ่ะแล้วก็มาดูอีกหนึ่ง skill ก็คือ skill Ice Palm นะครับผมก็คือเป็นมือตบออกมานะฮะไม่มีอะไร นี่ก็จะเป็นมือแบบนี้ออกมานะครับผม นี่มือตบอย่างนี้ เนี่ยก็จะตบไปเรื่อยนะครับ6 bubble สูงสุด12อ่ะใช่นะผมก็ยังจำได้นี่หว่า อ่ะนะครับเนี่ยก็จะเป็นมือตบออกไปแบบนี้นะฮะอ่ะทีนี้นะครับผมเราจะมาดูอีกอ่ะเราจะมาดู skill ฝั่งอันนี้ก่อนก็จะนี้จะเป็น skill ulti นะครับอันนี้ skill ulti ก็ใช้ bubble เช่นกันนะครับอ่ะถ้าไม่ใช้ bubble มันจะอย่างนี้อันนี้ใช้ bubble ก่อน เดี๋ยวจะเป็นระเบิดตึ้มนี้นะครับ ให้ดูอันนี้คือเอาเดี๋ยวลองแบบไม่มี bubble ก่อน มันก็เหมือนเดิมไม่ต่างกันเยอะนะฮะแต่ทีเนี้ย มันเป็น skill ที่ใช้ bubble ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเก็บ bubble ให้ดีนะครับผม อ่ะประมาณนี้อ่ะถัดมาครับก็จะเป็นทางด้าน skill slime นะครับ slime จะเหมือนเดิมนะจะคล้ายๆเดิม ก็คือมันจะเรียก ลูก slime ออกมาเดี๋ยวผมปักให้ดู slime มันมีอยู่แล้วแต่ทีเนี้ย slime นะครับมันจะมี bubble ที่จะใช้เรียกอยู่2 bubble นะครับมันจะโจมตี ธรรมดากับตีธาตุไฟนะฮะคือมันจะตีทั้งหมด4 ธาตุนะก็คือเป็นธาตุปกตินะครับเป็นหมัดต่อยธรรมดา อันหนึ่งเป็นธาตุไฟอันหนึ่งธาตุน้ำแข็งอันหนึ่งแล้วก็ธาตุพิษ1อันนะครับผม แต่ทีเนี้ยข้อแจ่มๆของมันน่ะผมแนะนำว่าเรียก slime เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดคุณจะเอา slime ไปตีจริงๆเนี่ย <coughs> ให้เรียก6ลูกเพราะว่ามันจะมีโอกาสแช่ศัตรูได้ด้วยนะ มันจะมีโอกาสแช่ศัตรูได้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่ง skill ทีเด็ดครับก็คือ skill ระเบิด slime ครับตัวระเบิด slime เองครับมันจะช่วยฟื้นฟูเลือดด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น Alchemist heal ได้นะจ๊ะนะฮะแต่ว่า heal ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นหนึ่ง skill แล้วกันที่ทีเด็ดแล้วกันนะครับผม ซึ่ง slime เนี่ยมันอาจจะเรียกได้เรื่อยๆแหละนะฮะก็ตาม cooldown แล้วกันนะครับอีกหนึ่ง skill ก็คือ poison charging นะครับอาจจะเมื่อกี้เรากด shift คลิกซ้ายมันจะเป็นการต่อยถูกไหมแต่ถ้าทีนี้เราอัพ poison charging มานะครับ shift คลิกขวาเรามันจะเป็นการหมุนตัวขึ้นไปเพื่อ สร้างผงพิษขึ้นมานะครับผมใส่ศัตรูนะครับผมทำให้ศัตรูติดธาตุพิษนะ ฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง skill เหมือนกันที่ดีนะครับผมแต่เดี๋ยวผมไปพูดเรื่อง injector ก่อน injector นะครับ เป็น skill ธาตุมืดนะฮะอ่ะ Injector นะเข็มฉีดยาเป็น skill ธาตุมืด ก็เป็น skill ที่ เรียกว่าไง เนี่ยนะครับมันจะช่วย ฟื้น bubble แล้วกันนะครับผมอันนี้แต่ไม่รู้แผ่นนู้นฟื้น bubble หรือเปล่านะอ่ะก็ใช้เพื่อเก็บ bubble ได้นะครับแล้วอีกหนึ่ง skill ครับก็คือ skill decrease นะครับตัว skill decrease เนี่ยนะฮะมันจะเป็นการปา อะไรวะขวดพิษออกไป แบบนี้นะครับผมทำให้ศัตรูติดพิษนะฮะแล้วก็อีกหนึ่ง skill ที่เด็ดครับก็คือทางด้าน poison break นะครับ poison break จะเป็น skill ดีดพิษครับซึ่งค่อนข้างจะแรง นะฮะอันเนี้ย วิธีใช้นะครับคุณทำให้ศัตรูติดพิษก่อนซึ่ง skill ไหนก็ได้ แล้วก็ เนี่ยนะครับมันคือ skill ดีดพิษนะ ซึ่งหลักการมันจะคล้ายๆกับดีดไฟดีดน้ำแข็งนะครับ ของทางด้าน Elemental Lord นะ ซึ่งมันใช้ bubble เหมือนกันนะครับมันใช้ bubble เหมือนกันนะแล้วก็ skill สุดท้ายครับก็จะเป็น skill ทางด้าน ulti นะครับก็คืออย่างตัว Poison Pool นะฮะตัว Poison Pool เนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้ผมให้ดูก่อน ไอ้ skill ที่ลองโคตรปั่น นะฮะอ่ะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill Alchemist ทั้งหมดเลยนะฮะสำหรับที่จะเข้ามาใน ไม่รู้จะเข้า อาทิตย์หน้าเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ฝันสวัสดีราตรีสวัสดิ์เอ้าไปไหนอะคุณซีคอนิกนะฮะ แต่ทีเนี้ยผมจะให้ดูก่อนแล้วกันว่า skill ไหนเนี่ยที่ใช้ bubble บ้างนะครับผมอันนี้เป็นพื้นฐานที่ต้องจำนะ เอา skill ที่ได้ bubble ก่อนแล้วกัน skill ที่ได้ bubble จะมี Magma Punch นะครับมี Icing Punch นะครับผมที่ได้ bubble นะมี Ejector ครับที่ได้ bubble นะครับ Poison Charging ไม่แน่ใจว่าได้ bubble ไหม นะฮะผมลืมรีวิวหนึ่ง skill ก็คือ Mix Inflation นะครับผมก็คือจะเป็นลูกบอลพิษขนาดใหญ่ แต่มันปรับมานะ จริงๆมันจะต้องโยนลูกบอลออกไปนะครับอันนี้ปรับ motion มานะหรือว่ากูใส่อันนี้ Green Jade อยู่วะถอดกันดิ อันนี้อ๋อโอเคกูใส่ Green Jade อยู่ อันเนี้ยก็จะเป็นลูกบอลพิษแบบนี้นะครับแล้วก็ Ejector มันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยถอด Jade ใช่ลืมถอด Jade อันเนี้ยก็จะเป็น mix นั่นก็จะโยนลูกบอลพิษออกไปแรงมากบอกแค่นี้แหละ เนี่ยแล้วก็ combo เนี่ย combo มันจะ combo ไม่เยอะนะครับผม แต่ผม ต้องอย่างนี้ผมต้องจัด combo ใหม่อะดิแป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมจัดให้ดูเพื่อเพื่อนๆแล้วกันนะฮะ ผมจะจัด combo เล่นให้ดูแล้วกันสักแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะขอเรียง combo แป๊บ นี่มันอัพเต็มได้หมดเลยนะเนี่ยตับไปเลยนะ แป๊บหนึ่งขอเรียง combo แป๊บ ทุ่มเททุ่มเททุ่มเท เดี๋ยวอันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูเนี่ย สำหรับ full loop ของ skill Alchemist นะ เพราะไงตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะครับ น่าจะครบทุก skill อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเหลือ skill อะไรอีก อันเนี้ยนะครับวิธีเล่นเลยนะอ่ะ เก็บ combo ครับเราต้องเก็บไอ้นี่ก่อนเราต้องเก็บ bubble ก่อนนะครับผม มันถึงจะแรงนะเนี่ยวิธีเล่นนะครับผม เนี่ยพอ skill เสร็จมาค็อกเทลครับค็อกเทลมันจะลด bubble ไปอ่ะ ก็ตรงเนี้ยคุณกดเรียก slime ก็ได้นะครับ ตรงเนี้ยคุณสามารถเนี่ยอันเนี้ยแล้วก็เสร็จแล้วก็ดีดพิษได้ นี่คือ combo ที่1นะครับผมแล้วก็ ejector เนี่ยต่อย เก็บ bubble นะครับ แล้วก็ Magma Wall อันแน่เนี่ยวนอย่างเงี้ยครับคือ skill มัน skill Alchemist มันค่อนข้างเร็วนะ เนี่ยแต่ skill อาจจะไม่ได้วนแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะเล่นประมาณเนี้ยนะครับผม ไอ้นี่มา slime มาก็ heal slime เนี่ยแล้วก็โยน Mix Inflation เนี่ย แต่คุณต้องไปดู bubble ด้วยนะว่าแต่ skill ใช้ bubble เท่าไหร่นะครับแล้วพยายามดู bubble ตลอดเวลานะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเล่นไปเงี้ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย วิธีเล่นนะครับผม แต่ได้เป็นเข็มฉีดยาธาตุแสงมาครับลืมใช่ครับน่าจะเป็นเข็มฉีดยาธาตุแสงนะ เนี่ยเห็นไหม เล่นแค่เนี้ยนะครับผม อันนี้คือวิธีโหวต Alchemist นะ ulti เขาใช้ฝั่งไหนครับส่วนมาก ulti ใช้ฝั่งไอ้นี่ครับ ulti ใช้ฝั่ง อันนี้อยู่แล้ว ใช้อันนี้อยู่แล้วนะครับใช้ Icicle Expression อยู่แล้วแรง บึ้งมันแรงมากนะฮะ เพราะว่าจริงๆเขาไม่มีใครใช้ skill นี้กัน skill แม่งหาเกินเนี่ยไอ้ skill เนี่ยไอ้ skill เนี่ย เนี่ย <laughs> อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับให้ดูอ่ะถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตาม subscribe ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Bruh.